คาถาค้าขายดีจเจริญพกุกย์ฟังสวดก่อนจะค้าขายก่อนเปิดร้านขายของเพื่อให้การค้าลุ่งเรืองได้กำไรงามมีแต่ความราบลื่นล่ำรวยคาถาค้าขายดีตั้งนโมสามจบนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสันะนโมตัสสะ พระคะวะโตออระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคะวะโตออระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสาหนังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุสสาหนังอิทิโยปุริโสจิตตัง พันทางเอหินิจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัดเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุชายามังคะลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษสหนังเอหิลาพังเอหิเมตตา ชมภูทีเปมนุษย์สานางังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเ,เตเชชยตุชยามังคะลังพุทธังพระหุชนานางังเอหิจิตตัง เอหิมนุษณานังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษณานังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจจังกาลังปิยงังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเ,เตเชชยตุ ชาญามังคะาลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษณาหนังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษณานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัดเตยัง มหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุชยามังคลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษนานังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษนานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันทังเอหิ นิจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัดเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุชญาหมังคะลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษสานังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษสานัง อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัดเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุชญาหมังคะลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษสานังเอหิลาพัง เอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษสานางังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจจังกาลังปิยังโหติเท е วตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุชญามังขะลังพุทธังพระขุชนานางัง เอหิจิตตังเอหิมนุษสาหนังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมฟูทีเปมนุษสาหนังอิทธิโยปุริโสจิตตังพันทางเอหินิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัดเตยังมหาเตชังพระเลเนเน เตเชชยตุชาญามังคลังพุทธังพระหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุษณาหนังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมภูทีเปมนุษณานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินิจังกาลังปิยังโหติเทวตาปิ นิปัตเตยังมหาเตชังพระเลเนเนเตเชชยตุช่ายะมังขลัง